มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมว่านเป่าใจคบคิดกับโจรสลัดขโมยลูกธนูมาขายจะรู้ไหมจะโดนประหารทั้งตระกูล
มานี่
บอกเข้ามาเดี๋ยวนี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่
โตโต เจ้าเชื่อเหรอว่าเราทำ
ข้าเองก็ไม่อยากเชื่อแต่ไม่มีทางที่จะไม่เชื่อ ข้าเห็นมากับตาทั้งสองตาว่าหีบนั่นมีลูกธนู ผู้คนบอกว่าพ่อค้าทุกคนเป็นนักทำกำไรเขาว่าคนที่ทำกำไรได้มากที่สุดต้องเป็นว่านเป่าใจ ท่านพ่อดูเหมือนคนซื่อสัตย์ไม่อยากจะเชื่อว่าเขาจะทำแบบนั้น
แต่เจ้าก็ยังเชื่ออยู่ดีข้าว่าศาลคงไม่เชื่อเราแน่เลย ยังไงซะโตโตพ่อข้ากับพี่ใหญ่ ไม่รู้เรื่องนี้เลยนะ
ฮะ
ป๋อฉีปิดบังเรื่องนี้จากทุกคน
เซินป๋อฉีเหรอ เป็นฝีมือของเซินป๋อฉีเหรอ ไอ้สารเลวเขาจัดฉากใส่ร้ายพ่อและพี่ตัวเองเขาทำเกินไปแล้วปอกังจะทำยังไงกันดีปอนั้นถูกโจรจับตัวไว้เราต้องช่วยเขาเดี๋ยวนี้
เจ้าใจเย็นก่อนได้ไหม ข้าแน่ใจนะว่าพวกเขาจะไม่ฆ่าพี่ใหญ่ตอนนี้เพราะไม่รู้ว่าเรามากันกี่คน พวกเขาอาจจะใช้พี่ใหญ่เป็นเหยื่อล่อให้เราออกมา ถ้าเราออกไปตอนนี้แล้วก็ต้องติดกับพวกมันแน่
เรื่องนั้นข้าไม่สนหรอกติดกับก็ติดสิสิ่งสำคัญต้องช่วยชีวิตเซินปอหนาน
นี่โตโตฟังเขาก่อนได้ไหมข้างนอกอันตรายมากนะ ต้องรอเวลาเพื่อไปช่วยพวกเขาสิ
ถ้างั้นต้องรออีกนานแค่ไหนล่ะเมื่อไหร่จะถึงเวลา
อีกสี่ชั่วโมง ก่อนตะวันจะขึ้นสู่ฟ้าเวลานั้น ผู้คน จะง่วงนอนมากที่สุดและเวลานั้นเองก็จะลงมือง่ายมากในการช่วยคน ที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือเก็บแรงเอาไว้ เมื่อถึงเวลาจะได้ไปช่วยเขาทัน
เจ้าพูดถูก ข้าจะทำตามเจ้าบอกข้าจะเก็บแรงเอาไว้ บอกกัง
ไปกัน ไป พี่ใหญ่
สปนาน สปนานจะบาดเจ็บไหม เจ้าเลือดออกนี่ ไอ้พวกบ้านั้นพวกมันตีเจ้าได้อย่างไร
ข้าจะพาออกไป
หยุดนะ พวกเจ้ามาทำอะไร ช่วยข้าแล้วได้อะไร เราอยู่กลางมหาสมุทรถึงช่วยได้เราก็ไม่มีทางไป
แต่จะปล่อยให้มันฆ่าเราไม่ได้
สิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่พาข้าออกไป แต่คือจมเรือลำนี้ให้ลูกธนูจมลงไปในทะเล
ฮะ
ถึงข้าต้องจมไปด้วยตราบใดที่มันชดเชยบาปได้เพียงน้อยนิด มันก็คุ้มค่าแล้ว
จมไปด้วยงั้นเหรอ ข้าจะจมไปด้วยกันกับเจ้าตราบใดที่ข้ายังอยู่กับเจ้าข้าก็ไม่กลัวอะไร
ขอบคุณนะโตโต แต่ว่าตอนนี้ข้า หนีไปไม่ได้ ถ้าพวกมันรู้ว่าข้าหายไปจะทำให้งูตื่น จะทำให้ครอบครัวเซินทำผิดใหญ่หลวง ป๋อกัง พาโตโตหนีไป ใกล้สว่างแล้ว รีบจมเรือให้เร็วที่สุดเร็ว
สินปนาน
โตโตมาเร็ว
ปนาน
ไปเร็ว
ปนาน
โตโตมาเร็ว มาเถอะ
ปนาน
รีบมาเร็ว
ท้องเรือนี้หนามากเราสองคนจะเจาะมันด้วยมีดได้อย่างไรกัน
ฮะ รอข้าอยู่นี่นะ
ฮะ นี่เจ้าจะไปไหน นี่
ท่านแม่ทัพมาดื่มกันเถอะ
อืม แหมดีดื่มมาอืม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 ได้ แหมเจ้าช่างมีเสน่ห์แท้จริง <laughs> อืมจุ๊บเออ เฮ้ยเข้ามา มารจริงๆ
นายท่าน เราจะถึงเกาะอสรพิษก่อนพระอาทิตย์ตกดินวันนี้
อ่า ดีสิ <laughs> ข้าต้องฉลองกับหวานใจของข้าไปไปเอาเหล้ามาเพิ่ม
ขอรับ
ท่านแม่ทัพ
อืมจ้าจ้า
มาดื่มไขว้แขนกันเถอะ
ได้สิ <laughs> อืม
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อยู่ตรงนั้น
อ๋อ
จะเป็นใคร
ข้ามาจากว่านเป่าใจสาขาเจียงหนานผู้จัดการหูข้ามีข้อมูลสำคัญที่ต้องรีบบอกท่านผู้บัญชาการเดี๋ยวนี้เลย โตโต โตโต
ฮะ
ดูนี่
เอ๊ะ ไอ้ก้อนดำๆนี่คืออะไรอ่ะ
นี่คือระเบิดไง
ระเบิดเหรอ?